ที่กำลังจะขึ้นรถนี่สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับเจ๊ยุ้ยปิดการขายไปแล้ว พี่น้องครับเดี๋ยวเรามาดูราคาวัวของเจ๊ยุ้ยกันนะครับมาลงใหม่ครับ ลงใหม่แล้วก็ขายไปแล้วเนี่ยตัวนี้สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท ไปไกลมากหลังอะไรนะ หลังวัดวังประจบครับไปไกลจัด <laughs> มาแล้วครับพี่น้องครับวัวสวยปากน้ำโพครับโดยเจ๊ยุ้ยนะครับ มาหลายชีวิตหลายไซส์เหลือเกินแต่วันนี้ชุดนี้เอาเอาโตสุดไปก่อนเลย
จ้ะ
กี่ตัวครับ
ชุดนี้ อันนี้คู่หนึ่งแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งโก สามสามตัวก่อน
สามตัว
จ้ะ สามตัวนี้ตัวละสองหมื่นหนึ่งพัน
สองหมื่นหนึ่งพันราคาร้อง
ใช่จ้ะ
ต่อรองได้
สามชีวิต
อายุวัวประมาณกี่เดือนครับ
อย่างนี้น่าจะเกือบเกือบขวบโก
เกือบหนึ่งขวบครับ
จ้ะ
นี่
เนื้อหนัง
ตัวละสองหมื่นพันนะราคาร้องนะ
ใช่สองหมื่นพันสามชีวิตตัวนี้ตัวหนึ่ง
เอ่อ หกหมื่นสามร้องอยู่
หกหมื่นสาม
สามตัวหกหมื่นสาม
ใช่จ้ะ
ประมาณนี้มีทั้งแดงทั้ง
ไอตัวนี้ติดโบ๊ทหน่อยนึง
สีคำคอลายมีโบ๊ทเน่ดู
อ่า นั่นแหละ
ใส่ขุมให้ดูแล้ว
จ้ะ
หล่อๆกันเลยแล้วก็ตัวนี้พิเศษหน่อยไหม
ตัวนี้ก็ จะพิก็พิเศษหน่อยแต่มันก็ไม่เข้มเท่าไหร่พอทรงพ่องัวขุม
<laughs> ครับใส่ขุมไม่เหมือนเพื่อนตัวนี้ส่งพ่องัวได้
จ้ะ ไอตัวนี้สองหมื่นแปดห้าร้อย
อืม ครับอายุประมาณ
อันนี้น่าจะสิบสามสิบสี่เดือนได้ค่ะ
ครับเกินหนึ่งปีแล้ว
ใช่ราคาเบาๆนะตัวเนี้ย
ครับสองหมื่นแปดพันห้าราคาร้องอยู่หัวโล้นนะครับ
ก็ สีจะแดงแบบแดงไม่เข้มเท่าไหร่แต่ก็
อืม
จ้ะ แต่ก็ยังแดงอยู่
แดงๆอยู่ลูกไข่ดีใช้ได้หางยาว
จ้ะ
พี่กาลเกตเรียกสีบุตร
สีอะไรนะ บุตรอ๋อสีบุตรไอ้งัวชนนะนะ
<laughs> สีบุตร สีเทพบุตรเนี่ย สีบุตรสีลันดาเอา
สีลันดาหัวหัวสวยอ่าอ่าอ่า
โอ้หัวสวยหัวสวยสองหมื่นแปดห้าร้อยนะ
จ้ะ ใช่จ้ะ
นี่ครับ นี่
นี่
สนใจโทรหาเจ๊ยุ้ยเลยครับแบบนี้ครับสวยๆครับส่งพ่องัวไปไปต่อครับ
ต่อ
มีคอกไหนอีกครับ
ก็มา
นี่ยืนรอนะครับตัวนี้
นี่ อันนี้ก็
วันนี้ขายไปได้กี่ตัวแล้วนะ
สองตัวโกประเดิมไปละสอง
เช้านี้ไปแล้วสองประเดิมแล้ว
ประเดิมเอา
อึ๊บ
เอาค้าข้าวก่อนแต่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
<laughs> คู่นี้ยังไงครับ
คู่นี้ จะออกเป็นบะมั่นแดงๆจ้ะคู่นี้สี่หมื่นสอง
ครับ สี่หมื่นสองพันอายุวัวกี่เดือน
ใช่จ้ะ เนี่ย อันนี้ก็น่าจะประมาณสิบเดือนโก
ครับประมาณสิบเดือนครับ
จ้ะ คู่นี้ลำปึ๊กเลย
ล่ำครับผม
บะมัน
ดูลูกไข่ อันนี้รอนเดียวเหรอ
ไหนดู อ๋อใช่
นี่ตัวนี้รอน
สองตัวสามลอน
สองตัวสามรอนนะครับดูตำหนิให้ดู
จ้ะ ตัวนี้หนึ่งลอน
มีตำหนิสักหน่อยรอนเดียวครับแต่มัน มันแบบนี้จะทับได้ไหม
ทับได้ไหมได้โก
ได้มั้ง
จ้ะ
มันหนาดีจังครับคู่นี้นะครับคู่นี้หนา
ใช่จ้ะ ถึงเลี้ยงเอาไปเลี้ยงแล้วทับไม่ได้ทับไม่ติดก็ไม่ขาดทุน
อืม
ราคามัน
ก็เป็นสายขุนกันไป
ใช่จ้ะนี่
สายขุนได้คู่นี้เท่าไหร่นะ
คู่นี้สี่หมื่นสอง
ครับตัวละสองหมื่นพันนะครับ
สองตัวสามลอน
เออสองตัวสามลอน <laughs> ครับผมมามาต่อเลย
จ้ะ แล้วก็มาชุดนี้
คู่นี้ ชุดนี้วัวแฟนซี
ใช่แฟนตาซี
<laughs>
แฟนตาซี
กี่ตัวครับ
นี่เดี๋ยวนะเจ็ด เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัว
ครับเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ตัวละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันโอ้
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ใช่จ้ะ แฟนตาซี
ราคาร้องนะ
ใช่จ้ะราคาแบบถ้าคนที่ไม่ติตีไม่อะไรเลยอ่ะ
เออเน้นกำไร
ใช่สีแดงจะเป็นงัวอีสาน
ไม่ติดสี นี่อีสาน
ใช่สีขาวเนี่ยจะเป็นงัวพะเนียดโคกสำโรง
สีขาว ลพบุรี
ลพบุรี
เออ
ยกชุมเลยค่ะเนี่ยตัวละหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ครับแบบนี้จะเป็น
อย่างนี้งัวอีสานแดงๆ
อีสานแดงๆเออนี่นะแดงๆเนี่ยวัวอีสาน
จ้ะ ขาวๆนี่งัวพะเนียดโคกสำโรง
ครับ วัวภาคอีสานกับภาคกลางมาอยู่ที่ภาคเหนือ
ใช่จ้ะ
นี่
นี่นี่ที่ชอบไอ้ลายนี่โก
ครับไอ้ลายนี่ครับ
ไม่มีใครเหมือนเนี่ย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 อันเนี้ยงัวโคกสำโรง
ครับ ครับโคกสำโรงลพบุรี
ลพบุรี
ครับผมประมาณนี้ครับ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสิบสองตัว
ใช่จ้ะสิบ
มีอีกไหมครับ
มีคอกนู้นสวย
ไปเดี๋ยวไปต่อกันครับอีกหนึ่งข้อครับ มาถึงชุดนี้ครับสิบสามตัว
ใช่จ้ะ
อายุวัวกี่เดือนครับ
อันนี้บางตัวก็ ตีไปว่าเกือบขวบทุกตัวโก
อืมอืม
ทุกตัว
ได้ เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวละหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยชุดนี้สิบสามตัว
ครับ สิบสามนะสิบสาม
ใช่จ้ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าครับประมาณนี้ครับ คอกจะแคบสักหน่อย วัวมาลงกันเยอะเลย สิบสามตัวครับพี่น้องหมื่นเก้าพันห้า
นี่นี่นี่เดี๋ยวหนูแย่อันนี้ให้ดู
มาแย่มาแย่มา
มาเกาะใครมาก่อนคัดไปก่อน
คัดไปเลย <laughs> รีบมาคัดนะครับ
จ้ะ
รีบมาหาเจ๊ยุ้ยนะครับเนี่ย
จ้ะ
เอามาคุยราคากัน
ชึบเนี่ยหนังหนัง
มาคุยค่ารถค่ารากันวัวเข้ามาตลอดเลย
ใช่
นี่นี่
สาม
คุ้นดีด้วย
นี่แล้วก็ตัว
แบบนี้เป็นวัวจากที่ไหนครับ
ชุดนี้งวยอีสานหมดเลยโก
ลูกอีสานนะ
ใช่จ้ะ
นี่นะครับลูกอีสานนะครับอีสานทั้งนั้น
งวยอีสานหมดเลย
มาโตที่เหนือก็เป็นวัวสเปคไปขุนต่อนะครับแบบนี้นะครับ
ใช่ นี่ อืม
อ๋อประมาณนี้ครับทรงหัวโล้นๆมีหลายตัวนะพี่น้องนะมาคัดเอานะ
บางตัวก็มีแบบใครมาคัดก็แบบไปเอาไปทำพ่อก็
ส่งพ่อวัวก็มี
ขายแบบ ไม่ได้ขายเป็นราคาพ่อพันธุ์แต่
อ่า
จ้ะ
ขายตามสภาพตามเนื้อผ้าไป
ใช่จ้ะ ใช่ใครมาก็คัดไป
ครับ อืม
หมื่นเก้าห้าร้อย
ครับผมประมาณนี้ครับ
สิบสามตัว
อ่าเรามาฝั่งนี้
แล้วก็มาฝั่งนี้นะ
โอ้ไอ้ขาวนี่โบ๊ทสวยดีจังเลยโบ๊ทนะครับ
ตัวขาวมีตำหนิโก
มีตำหนินะครับ
สะดือจุ่นหน่อยนึง
อ๋อสะดือจุน
ตอนซื้อถามว่าแข้งขาโค้งเคิงตาดี
อ่า
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ถามเขา
แข้งขาดีจริงครับแต่ไม่ได้ถามเรื่องสะดือ
จ้ะ ใช่
<laughs> สะดือจุนหน่อยนึงครับ โอ้โห
เนี่ยชุดนี้ก็ ราคาหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับอายุวัวกี่เดือน
อันนี้น่าจะอยู่ที่แปดเดือน
ครับ
นี่นี่
วัวประมาณแปดเดือนนะพี่น้องนะกี่ตัวครับเนี่ย
แดงอยู่ข้างใน จ้ะ
นี่
สองสี่หกแปดสิบตัว
สิบตัวครับเจ้าของก็เพิ่งจะนับด้วยกันเนี่ย
ชุดนี้นี่นี่นี่อีกตัว ใช่ใช่
รับประกันแขแข้งขาครับขาวนี้ครับแต่ไม่รับประกันสะดือนะครับไม่ได้พูดถึง
ใช่ นี่นี่ตัวตัวนี้สวยตัว ไอ้หน้า
ดูตัวสวยหน่อย
หน้า
หน้า
หน้าโพหน่อยนึง
ตัวหน้าโผเลยนะหน้าแดนเลยนะ
แต่หางไม่ดอก
นี่
หมื่น
หน้าแดนหางไม่ดอกครับ
ใช่
หมื่นนั่นแหละนะ
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยคู่ละสามหมื่นห้า
คู่ละสามหมื่นห้าครับ
ใช่จ้ะ
นี่ตัวนี้หน้าแดน
หนังดี
สวยดีใช้ได้
เดี๋ยวหนูไล่ออกไปงด
ครับ
อ้าว ไปงดดอก ดอกเงินดอกทอง จ้ะ
<laughs> มาครับใครสนใจก็มาเลือกที่คอกเจยุ้ยนะครับ
นั่นแหละ
นี่
แจ่ม
มีหลายรุ่นจริงๆมารุ่นนี้ต่อ
ชุดนี้ชุด สุดท้ายละ
ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบตัว
ชุดนี้จะ จ้ะ
สิบตัวเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ตัวละหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย
หมื่นห้าพันแปด
อันนี้แหละเป็นราคามาเลเลยเนี่ยแต่มาเลกลับหนีหมดแล้ว
ราคา เดี๋ยวมาเลก็มา
จ้ะ
หมื่นห้าพันแปดร้อยครับ
ใช่จ้ะ
อายุวัวเท่าไหร่
อันนี้จะอยู่ หกเดือนเจ็ดเดือน
ครับ
ประมาณนี้เลยแต่ตัวน้อยงี้ไม่ถึงโก
น้อยสุด
น้อยสุดเนี่ย
มีตัวเดียวนี่นะ
ตัวน้อยสุดเนี่ยหมื่นสี่ห้าร้อย
ตัวเดียวนี้หมื่นสี่พันห้า
ใช่แดงเข้มเนี่ย
ครับ
จ้ะ โอ้นี่นี่มีลายตัวนึง
เอามีงัวลายอีก
เอาไปเข้าคู่ไอ้ตัวนั้น
เข้าคู่กับงัวน้อยครับตัวนี้ตัวน้อยนะครับ
จ้ะ เนี่ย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  หนูแย่ให้ดูคู่หนึ่งสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าพันมีตัวนี้
นี่นี่
กับตัวลายนี้นี่นี่
นี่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 จ้ะ
ซ้ายขวานี่สองหมื่นเก้านะครับ
ใช่จ้ะเนี่ย
นี่ลายแปลกๆใครอยากได้ลายแปลกๆครับมามาซื้อไปเลย
แดงกับลาย
นี่นะ มาเลือกมาชมกันเลยครับ กินฟางแล้วก็กินน้ำอิ่มๆ
ฟางแล้วปิ๋วเมื่อคืนมันหนูลืมให้ตาเนตเอาฟางลง เดี๋ยวจะคู่เล็ก
<laughs> วัวมาถึงเมื่อคืนนะนี่คู่นี้นะคู่นี้เนี่ยคู่นี้สี่หมื่นเก้านะพี่น้องนะ
นี่นี่คู่น้อย สองหมื่นเก้าโก
สองหมื่นเก้าแม่โห ตัวละหมื่นสี่พันห้าราคาร้องอยู่
ใช่เนี่ยเนี่ย ตัวลายกับตัวแดงใช่จ้ะ
ร้องอยู่นะ ต่อรองได้
นี่แหละ
ตัวแดงตัวแดงนี่ก็สวยแต่หน้าจุดไหมไม่จุดนะหน้าแดงเหมือน
อืม
ไม่หน้าขาวไม่ไม่ใช่หน้าขาว มาสนใจก็มาดูของเจ๊ยุ้ยนะครับมีหลายรุ่นหลายราคา หมื่นต้นหมื่นกลางหมื่นปลายแล้วก็สองหมื่นต้นเนาะ
ใช่ ใช่จ้ะ
ครับผมเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเจ็ดแปดสี่ศูนย์แปดห้าสี่เก้าจ้ะ
ครับผมสนใจก็มาเลือกมาชมกันได้เลยนะครับ
จ้า
วัวลูกเลี้ยงมีทุกวันที่วังประจบครับผม
เดี๋ยวนั่งรอ คุณค่ะ
ครับ มีถ่ายพยาธิวัคซีนนะครับมีพร้อมนะครับผม ติดต่อมากันได้เลย